กราบสวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ของช่องมือมหาเฮงนะคะ ก็มี เลขมหามงคลมารายงานให้ท่านทราบ สำหรับงวดนี้ก็เป็นอันที่แน่นอนว่าเจ้าก็จะต้องอั้นแน่นอนเลย สำหรับเลขมหามงคลของรัชกาลที่เก้าหรือพ่ออยู่หัวของ องค์ที่ผ่านมา ก็เป็นอันที่แน่นอนว่า เลขสามตัวที่น่าจับตามองและเจ้าก็มองเหมือนกับเราด้วยก็จะมี สี่เจ็ดศูนย์ ห้าห้าเก้า แล้วก็เก้าหนึ่งสาม สองตัวก็จะมีเจ็ดศูนย์ แปดเก้า ห้าเก้า แปดเก้านี้ สำหรับงวดที่แล้วก็ออกเก้าแปดนะคะแต่แปดเก้ายังไม่ได้ออก มาก็นานแล้วก็เป็นตัวเลขที่น่าจับตามองอีกตัวเลขหนึ่งสำหรับคอหวยรัฐบาลนะคะ และอีกตัวเลขหนึ่งที่เจ้าจะต้องภาวะก็คือของรัชกาลที่ห้าและก็ของรัชกาลที่แปดนะคะก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ เก้าหนึ่ง สามตัวก็จะได้ สี่ห้าสาม หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามเก้าหก และก็ห้าเจ็ดสองนะคะสำหรับเลขมหามงคลของรัชกาลที่ห้าและก็รัชกาลที่แปดนะคะก็เป็นตัวเลขที่เจ้ามือผวาเหมือนกัน และต่อไปก็จะเป็น ตัวเลขของ พระพันปีหรือ ราชินีขององค์รัชกาลที่เก้านั่นเอง ก็ไม่ เว้นเลยแต่ละงวดก็จะมาอั้นทุกงวดเลยทำให้เจ้ามือผวา ไม่เลิกไม่แล้วเลยนะคะสำหรับแปดหนึ่งสอง แล้วก็สี่เจ็ดห้านะคะสองตัวก็หนึ่งสอง และก็แปดแปดนะคะแปดแปดนี้ก็ ออกมาล่างของงวดวันที่สิบหก สิงหาที่ผ่านมาก็ออกแปดแปดตรงๆเลยนะคะแต่หนึ่งสองเนี่ยยังไม่ออก มาก็นานแล้วนะคะสำหรับหนึ่งสองแล้วต่อไปก็เป็นเลขมหามงคลของรัชกาลที่สิบของเราองค์ปัจจุบันอยู่ณทุกวันนี้นะคะก็มีสองแปดหนึ่งศูนย์และก็หนึ่งสาม สามตัวก็จะได้แก่ สี่เก้าห้าและก็ห้าห้าเก้านะคะก็เป็นเลขที่โด่งดังมากเลยเพราะว่าตรงกับเลขทะเบียนนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองก็เป็นอันที่แน่นอนแล้วว่าเจ้ามือผวากันทุกๆเจ้าเลยน่าจะไม่รับนะคะสำหรับเก้าห้าห้าเก้าสำหรับงวดนี้ และต่อไปก็จะเป็นของรัชกาลที่รัชกาลที่สี่นะคะก็ได้ สิ้นพระชนม์ลงในเดือนตุลาคม พร้อมกับ เหมือนกับรัชกาลที่ห้าและก็รัชกาลที่เก้านะคะ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจับตามองสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้ก็ได้แก่เลข สามเก้าสี่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามสี่เจ็ด หนึ่งหนึ่งสี่ สองตัวก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ และหกสี่นะคะ สำหรับสี่สี่นี้ก็ตรงอายุลุงพลคนดังของ เมืองมุกดาหารทุกวันนี้ก็เป็น ไอดอลของประเทศไทยไปแล้วนะคะสำหรับสี่สี่ก็ลองติดดูไว้เพื่อ เพื่อจะออกเหมือนกับบ้านเลขที่งวดที่แล้วก็เจ็ดเก้าแต่ออกตัวกลับนะคะเก้าเจ็ดก็เป็นที่น่าจับตามองอีกตัวเลขหนึ่งก็เป็นไปได้และก็ต่อไปก็จะเป็นวันธงชาติไทยนะคะที่ครบรอบหนึ่งร้อยสองปี ก็จะมีสองแปดศูนย์เก้า สองสี่หกศูนย์นะคะก็เป็นตัวเลขสวยสำหรับเจ้ามือ ที่จะต้องผวาในงวดนี้ก็เป็นไปได้นะคะก็ฝากติดตามและก็เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องมือมหาเฮงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจผลักดันให้ได้ หนึ่งแสนซับ ผู้ติดตามนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ก็ให้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับหวยรัฐบาลของงวดนี้ที่เจ้ามือจะต้องผวาแล้วก็บางตัวก็อั้นอาจจะปิดลับไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะสวัสดีค่ะ